คนเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิด Skibidi อะไรขึ้น เนี่ยเกิดอะไร โหอะไรวะเนี่ยโห อะไรวะเนี่ย Skibidi อ่า Skibidi เฮ้ยก็ตายรู้ Holy moly กระโดดสูงโคตร โห เกิดมาอะไรขึ้นจิตตะทิอุ้ยอะไร อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมไม่รู้เลย เดี๋ยว มีมันเกิดในต้นมะพร้าว อะไรวะเนี่ย ถ้าพี่แค่แข็งนี่ราคากี่บาทเราทุกคน โอ้ราคาดีโคตร ราคาดีมาก ดีสุดๆเชระเบิดเลบี้ ขโมยหน่อยละกัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเสียงขโมยของ โอ้ยแลกแลกแลก ทาโก้ ดูจีดูจิว อะไรวะเนี่ยทุกคน อ่ะวันนี้สดๆร้อนๆเข้ามาเลย ไม่มีอะไรขายบ้างลุง วันนี้ของเงินเงินเงิน เดี๋ยวไม่มีใคร
Cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's
อยากดูซิว่ามันจะติดสถานะดีโคนปรับหรือเปล่า ติดสถานะดีโคนแน่ ที่ติดสถานะเลยแล้วหนึ่งเนี่ย สถานะโดนไฟช็อต แน่ๆ หาเผ่าพันธุ์เรียบร้อย เรียบร้อยมีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีของที่ขายไม่ต่างนิดเยอะ ซึ่งไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรดีๆขายเลย เฮ้ยจะไม่ซื้อมีเพิ่ม เดี๋ยวนี้ตอนตอนนั้นไม่มีของที่ขายคือคือฟ้าผ่าอันนี้ฟ้าผ่าอันนี้ฟ้าผ่าอย่างนี้ เดี๋ยวเรามีสายล่อฟ้า นี่จากนี้ สายล่อฟ้า โดนไปละสอง สายตกมาตรงนี้ แน่จิกพาดิแน่จิกพาดิแน่จิกพาดิ โอ้ไม่ผ่ากระจอกกระจอกไม่ผ่า ไม่ผ่าหวานกระจอกอุ้ยอะไรวะเนี่ย อืมพูดปั๊บมาปั๊บเลยไม่ผ่าแล้วผ่ามาเลย โอ้โหดูต้นนี้ดิเริ่มใส่ไปที่เรียบร้อย อะไรวะเนี่ยสกิบิดี้ออกออกบ้าสกีบิดี้ออกดาซิโมฮูชี ให้พี่กับเด็กมาสักหน่อยละกันสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย เงี้ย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  เด็กมันเกิดมันก็ต้องมีของที่เอ๊ะสามารถอัพไปนี่แล้ว โอ้โหเฮ้ย โอ้ยเด็กนี่มันก็มีนี่ว่า เอ๊ะแล้วของ เอ๊ะไอ้เจ้าไม่น่ะไอ้หนุ่ม เอ๊ะไอ้ไอ้แม่ไอ้แม่ ขอให้ฟ้าผ่าทุกส่วนผมอะ ผมจะยอมกินพริก หนึ่งเม็ดในชีวิตจริง โอเคเออ ให้ผ่านมาขอรับ เพราะผมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินเผ็ดแล้ว อย่านะอย่าทำแบบนี้ ร้อยขอร้อย โอ้ยราคาดีโคตร เงี้ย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  ไม่มีอะไรโดนผ่าแล้ว เออเห็นไหมมันก็ไม่มีอะไร มั้งอันนี้โดนผ่าไม่ไม่นับนะครับไม่นับ ถอยผ่าตรง ผ่าตรงต้นพริกเนี่ยผ่าตรงต้นพริกตรงกลางกลางกลางตรงนี้เลย จนผ่าได้เดี๋ยวผมพริกโชว์หนึ่งเม็ดแต่ชีวิตจริง อยู่ที่มันจะผ่าใช่ไหม อุ้ยไม่ดูไม่ดูไม่ดูแน่จริงมาดิแน่จริงมาดิ ไว้ไว้ไว้น่ากลัวจังเลยโอ้ยโอ้ย ผมไม่รู้จะขายทำอะไรได้ จบคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยอัดคลิปใหม่